เอาแล้วหัวบ่อท้ายบ่ออีกแล้ว
มาแล้วครับหมายแรก
หัวบ่อท้ายบ่ออีกแล้ว
โอ้โหนะ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพาไปตกปลานะครับ กะพงบุฟเฟ่นะครับผมที่สระบุรีนะครับผม ก็ทริปนี้ก็เป็นทริปแรกของผมเลยครับที่ตกปลากะพงบุฟเฟ่นะฮะ ก็รายละเอียดบอกก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับผมพอดี พี่ล่าชวนไปนะฮะผมก็ อยากจะลองศึกษา อยากจะลองไปตกดูนะไม่รู้จะตกได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราไปรับพี่ล่ากันนะครับ แล้วก็ไปที่บ่อกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ ไปกันเลย ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ ไปรับพี่ล่ามาแล้วก็มาถึงบ่อแล้วนะฮะที่อำเภอบ้านหมอนะฮะของสระบุรีนะครับผม ก็ บ่อก็คือบ่อตกปลา INDY พารวยนะฮะ ตอนนี้ก็พี่ล่าก็เข้าไปด้านในแล้วนะฮะผมกำลังเดินตามเข้าไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศกันนะฮะ โอเคครับ นี่ฮะทางเข้าบ่อ นั่นนักตกปลาก็มากันเต็มแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราตามหาพี่ล่ากันนะฮะ ก็นี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศบ่อ บ่อพื้นที่หนึ่งไร่นะฮะ นี่นะครับ นานานักตกปลาก็เข้ามากันบ้างแล้วนะฮะ โอเคครับผม ก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สองชุดนะครับที่เตรียมมาก็จะมี Abu Garcia Silver Max นะครับตัวนี้เป็น spool ตื้นนะสาย พี อี หนึ่งนะครับของดูราคิง ก็คันก็เป็น Fenwick IronHawk นะหกขีดสิบนะครับชุดที่หนึ่งนะฮะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น Abu Garcia Black max สามนะครับผมกับคันเป็นคันจีนนะฮะ Focky Street นะฮะ หนึ่งขีดสี่นะครับผม ก็สาย พี ศูนย์จุดหก นะฮะ ก็จะเล่นเป็นปลาเก็บนะฮะตัวนี้ ก็เดาๆมั่วๆไปนะฮะยังไม่เคยตกนะฮะกะพงบุฟเฟ่ โอเคครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงฮะเริ่มตกก็แปดโมงนะครับผม เดี๋ยวเรานั่งรอกันนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะ จะแปดโมง คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มได้เวลานะ นานๆนักปลาก็ เริ่มเข้าประจำจุดกันแล้ว
ตัวเบ็ดมีเหน็บใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เหน็บ โอ้
โอ้ ล้อมันลื่นเลยดิ ไม่ใช่ว่าลื่นใส่อะเราเป็นคน อะไรผมมีมีพวกยังไงเหมือนกันหางแดงเหมือนกัน เอ๊ะ action มันดีนะหยดลงไปดิ
ไปพร้อมเลยนะครับ เก้า ไอ้นี่พูดยากเลยบ้านนี้เหรอเนี่ย
<laughs>
นี่มันเรือกี่วันมันไม่ไปแค่หางว่ะ
มือใหม่นะฮะมือใหม่
อ่ะมันก็อย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางยางเอามา เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดนะ มันก็อย่างนี้แหละอากาศทั้งตัวดีกว่า เหมือนเหมือนแล้วก็สลิมเห็นป่ะ
อืม
สลิมมันจะพาหัวจิ๊บ
เออหัวจิ๊บสั่น
สาย แต่ถ้าเป็นพวก กัดยับพวกกังแจ๊บมันจะมาแค่หาง
ผมมาก่อน หัวซ้ายมาก็ดีนะเอามาเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
อ๋อ
เอาอีกแล้วให้จันเต้ไปอยู่หัวบ่อคนเดียวอีกแล้ว วิ่ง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  เดี๋ยวพอขึ้นตุบแล้วไปอีกแล้วอ่ะ ใครไปคนแรกรู้ไหมไอ้หนึ่ง
เฮ้ยผมยังไม่ได้ไป ผมไปแย่นะกวนอยู่พักนึงไม่กัดผมก็กลับ
รอมันเดินไปต้นมะพร้าว
ถ้าโทรมาตอนนี้กูไม่รับเลย
<laughs>
มันจะโทรพูดสักแป๊บนึง
รอกูไป
พร้อมแล้วผมยังไม่พร้อม
เขาจะเล่นมุกนี้ตลอดแหละ อ้าวพร้อมกันยังครับอ่าผมยังไม่พร้อม เราต้องพูดดักไว้ก่อนเขาจะได้ไม่พูด
อืมกลางลูก กูให้ไปให้หมด
ไม่ได้ดูลวก เดี๋ยวนัดว่ะไปตังค์ว่ะ
หนึ่งงัดหนึ่งกระเดาแล้วมั้งกู
ปากัดห้ามมานะ
ขยับเพิ่ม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 กันเลย
ปกติบอกรอแป๊บวันนี้ขอขี้อีก
เอาที่สบายใจเลยนะ
เออ ท้องเสีย
พร้อมแล้ว
เงื้ออะไรกันอ่ะ พร้อมไม่เห็นเงื้อกันเลยอ่ะ
อ้าวโถ
พร้อมมาเริ่มเลยครับ เรียบร้อยครับ
เริ่มแล้วนะ
เอาแล้วหัวบ่อท้ายบ่ออีกแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
ท้ายบ่ออีกแล้ว
มาแล้วครับผมตัวแรกรอดครับ
ตัดที่เดิมอีกแล้ว
ไปก็ได้ โอ้โหรีบนะ
ปล่อยไหมอ่ะ ปล่อยหมดเลย
โอ้โหนะ มาแล้วสองแต้ม โอ้ย โดนของพี่ดามั้งเนี่ย โอ้โทษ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 ครับแป๊บนึงนะ โอ้
โอเคเลยโอ้ยับเลย
ขออนุญาตนะพี่ละ ติดกันไป
อันนี้ของใครของพี่
ของผมของ ของผมหัวจิกพี่ละ
ตัดได้ไหมครับ
ตัดได้ครับ
แต่น็อตเมียดูไลฟ์สดอยู่นะ
บอกบอกเมียมันด้วยว่ามันซื้อกล่องมาใหม่
สองโลเลยมั้งเนี่ย อืมตรงหน้า นี่นะ ที่เขาว่าเอาเหยื่อแกว่งๆปลาก็กินแล้ว
อันนี้อันนี้ตัดแล้วเหรอพี่ละ
ยังไม่ตัดเลยแกะไม่ได้พันยับเลย
อ๋อ
ไม่ต้องใส่
วางไว้ก่อนนะอุ้ยโทษโทษโทษ เอาเกี่ยวหมวกอีก แป๊บนึงนะพี่ละ เจ็บเจ็บเจ็บอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยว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  โอเคครับ เดี๋ยวคันพี่เขาขึ้นก่อนจะที่เหยียบ
เฮ้ยมีคำว่าเปียวเว้ย อย่างนี้เปียกแน่
ว่าเหยียบหมดว่ะ
เหยียบหมดเงี้ยผมว่าไม่หมดหรอกไอ้ที่หลุดไปเห็นละเลยน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงนะ
ถ้าปลามาที่หมดแต่ปลาเก่า
แม่ก็ไปเลย ขาดก่อนเขาเลยอ่ะ
แกะไม่ได้ไปดู
ไม่ไม่ไม่เป็นไรปลาผมสามตัวแล้วของผมของผมพาเตเล่อะ แต่ของผมใส่
โดน นะครับผม เอาละครับแต้มที่สาม
เอ้ย นันเนมเป็นไง ตัวอะไรเอ็ดอ่ะ สาม เราชอบหาปลาเก็บ
หัวจิกเราหมดนะฮะไม่ได้เตรียมไว้นะครับ
เหนื่อย ครับตอนเช้าไม่ได้ไม่เหนื่อย
โอเคครับ
ที่แล้วที่แล้วเนี่ยไม่ได้รับเท้าเลย นี่นะผมมาแล้วมันมาแล้วเขาดู
มันนั่งกี่ตัวละ
โอ้ยตัวนึงครับผม
รอด
รอดแล้วเหรอโครงการปลาตัวแรกผมมาแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นแชร์ รู้สึกจะโดนแชร์ไปหลายรอบแล้วนะ ยังไม่ได้เปียเขาเลย
ไม่น่าไปพันนั่นมันเลยหนึ่ง เออไม่รู้ว่ามันจะแบ่งให้เราบ้างว่าไม่รู้
โอ้โห อื้อหือ เชือก เดี๋ยวเรามาเก็บปลาก่อนนะฮะ น้ำเช้าน้ำเดือด ช่วงแรกๆผมได้ไปห้าตัวนะครับผม ก็ Fenwick IronHawk หกสี่สิบยกเลยนะฮะ ไม่มีสวิงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนนะ เดี๋ยวปลาจะตายนะครับผม พี่ลาลงไหน
นู่นไงหลักกัน
น้าล่างเป็นไงน้าล่าง เงียบอะไรก็ขึ้นกันตูมตูมตูม
ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย มากินข้าวข้างบ่อเลย นึ่งข้าวเองเนี่ยพี่ล่ะ
อืม
ง่วงนอนดีกินข้าวเหนียวอะไร
ไม่เชื่อ ถ้าไม่ได้ปลาง่วงว่ะ
อยากกลับบ้านอยู่แล้ว
ปลาไม่ทิ้งคนกินก่อน
อืม
อืม
ถึงเงินนะซื้อน้ำเปล่ามาก็ดีอ่ะ โอ้ไปตรงนี้เองไม่ปักนี้เร็ว แดดมาถึงนี้ผมก็เอียงร่มดิร่มเอียงไม่ได้อีก โอ้โห
เอาจนได้ เอาจนได้ ไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โทษนะครับโทษนะครับ แล้วไปเจออยู่เจออยู่ในหลุมพอดีเลย
เปลี่ยนอีกแล้ว
ได้รับเปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs>
ใช้แล้ว
โอ้มันเพาะเพาะแล้วเพาะเลย
มันขาดง่าย
ใช่ แต่เลนครับตัวนี้เลย
ไหนสิ
ซื้อมาพอดีไปเจอไม่ร่วงในกล่องร้านเบ็ดร่วงอยู่ร่วงอยู่ ลึก
เอามาตัว
ติดที่ร้อยแปดสิบดูราคา
เอามาตัว
ก็อะไรนั่นแพง
โอ้ มีเป็นยี่สิบตัว
ร้อยร้อยแปดสิบของผม
ไม่ได้ไง
เออบ๊อบบี้เนี่ยเนี่ย
ร้านบอกเจอร้อยร่วงอยู่บนทางเดินเลยเท่าไหร่ครับพี่ บอกเอาร้อยเดียวพอผมบอกเก็บใส่ถุงเลย เขียวมะนาวครับ
ของบ๊อบบี้อ่ะก็ สองสองร้อยแปดสิบสองร้อยเลย
ดูครับ เราถามว่ามีท้ายโทรถามว่าจูนจะมาเปล่า
ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ผู้รับเหมากำลังมานะฮะ ก็น่าจะเลิก กันทั้งบ่อแล้วนะฮะไม่มีคนแล้วนะฮะ ก็มาดูปลารวมของเรานะครับผม วันนี้ก็ได้ปลาห้าตัวนะครับผมน้ำเช้าอย่างเดียวเลยนะฮะ ปลาเก็บนี่ผมไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> น่าจะฝีมือยังไม่ถึงนะฮะ โอเคครับสำหรับทริป แรกปลากระพงบุฟเฟ่ของผมนะฮะก็ ถือว่าได้เล่นสนุกนะครับผม ก็ใช้คัน IronHawk นะหกขีดสิบ งัดอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ไม่ได้ตักเลยนะฮะ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มา ลุยตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ